ผมหนุ่มยุทธนา ฉิมบุญนะครับ เป็นผู้จัดสร้างเพจพระสีสะแรงแงงหลวงปู่แย้มวัดสามง่าม จังหวัดนครปฐมนะครับ ตอนนี้พระสีสะแรงแงงในเพจผมนะครับ ก็จะเหลืออยู่ด้วยกันนะครับ5องค์นะครับ นี่ก็จะเป็นรุ่นห้าเหลี่ยมนะครับ รุ่นห้าเหลี่ยม นะครับ อันนี้จะเป็นตะกรุดเงินนะครับ ตะกรุดเงินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตะกรุดทองแดงนะครับเนี่ยตะกรุดทองแดง แล้วก็มี ตะกรุดเงินตอนนี้อยู่ที่ผมนะครับ มีอยู่สององค์ด้วยกันนะครับ อยู่ด้วยกัน2องค์ นะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับก็สวยนะครับ เนี่ย หน้าตาติดชัดนะครับ เป็นรุ่นห้าเหลี่ยมนะครับ จัดสร้างปี 2550 โดยประมาณนะครับถึง 2551 ไม่เกินนั้นนะครับ ถือว่าเป็นรุ่น 3 นะครับ ถ้าจัดเรียงตามปีที่สร้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ในหมู่ของที่วัดจัดสร้างเองนะครับ สร้างกันในวัดแล้วก็กดพิมพ์ในวัดนะครับ หลังยอนะครับ นี่นะครับ หลังยอ ส่วนใหญ่ พระผง หรือที่ว่าสร้างในวัดสามงามส่วนใหญ่จะมีมวลสารของผงเถ้าอังคารนะครับ หรือว่าผงกระดูกเป็นมวลสาร ที่ใช้ในการจัดสร้างของกุมารทองนะครับ ที่หลวงปู่แย้มท่านได้รวบรวมไว้นะครับ เป็นของวัดสามงามต้นตำราจากของหลวงพ่อเตนะครับ คือต้องผสมผงเถ้ากระดูกหรือผงเถ้าอังคารนะครับ นี่ก็จะเป็นนะครับพระสีสะแรงแงงเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ก็ จะเหลือแค่6องค์นะครับ นี่ก็จะเป็นรอยองค์นะครับรอยองค์นี้อาจารย์ช้างที่อยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ สร้างให้หลวงปู่ปลุกเสกแล้วก็ออกที่วัดนะครับนี่นะครับ เป็นพระสีสะแรงแงงหลวงปู่แย้มนะครับ เข้าไปใน Google นะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ พระสีสะแรงแงงหลวงปู่แย้มวัดสามงามจังหวัดนครปฐมนะครับ ขึ้นข้อมูลเยอะมากนะครับ มีคนเอาไปลงไว้เยอะนะครับ เผื่อใครอยากรู้อยากศึกษาก็ลองไปติดตามใน Google เอานะครับ Google ก็ เขียนไว้ละเอียดนะครับใน Google นะครับ ใช้ดีทางเมตตาค้าขายนะครับ มหาเสน่ห์นะครับ ก็ เชื่อได้นะครับ เชื่อได้แต่อย่างมงายนะครับ ผมไม่ได้บอกให้งมงายนะครับ แค่ว่าเราพกไว้ก็เหมือนเราพกพระเครื่องชนิดนึงนะครับ ก็มีความมั่นใจนะครับ ทำมาค้าขายเพราะเราเป็นชาวพุทธนะครับ ก็นับถือศาสนาพุทธนะครับ ก็อะไรที่ท่านจัดสร้างมาก็ เชื่อได้นะครับ แต่อย่าไป 100% นะครับ ทุกอย่างก็อยู่ที่เหตุและผลนะครับ นะครับ เผื่อใครสนใจก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ พิมพ์เข้าไปใน Google นะครับ พระสีสะแรงแงงหลวงปู่แย้มนะครับ ก็ จะขึ้นเพจผมเลยนะครับ ก็ถ่ายสดนะครับ เสียงอาจจะมีผิดพลาดบ้างนะครับ หรือว่าอาจจะไม่ดังบ้างนะ ผมก็ถ่ายสดนะครับ ลงเลยนะครับ ตรงปกนะครับ ไม่ตกตานะครับ ก็คือว่าถ่ายสดลงเลย ไม่มีการ อะไรมากมายนะครับ ถ่ายแล้วก็ลงได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ